ผมผมอยาก
ครับยินดีครับ
อยากฟังคอมเมนต์อีกท่านหนึ่งครับเอ่อคุณพีระครับ ซี อี โอ ของไปรษณีย์ Distribution นะครับ ก็เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ <laughs> เป็นเอ่อครับผมครับเชิญเชิญคุณพีระช่วยช่วยให้ไอเดียนิดนึงครับ มีอะไรจะคอมเมนต์หรือหรือคิดว่าจะเอ่อช่วย support ความคิดยังไงบ้างครับ คุณพีระอยู่ไหมครับโทษครับ
ขออภัยนะครับพี่เออ
อ๋อเชิญครับ
จริงๆก็เห็นประโยชน์ค่อนข้างมากครับเพราะว่าตอนนี้ผมเองก็เจอปัญหานี้อยู่ แล้วผมต้องใช้คนเยอะมากในการมานั่งจัดชุดทำเอ่อ ใบเสร็จแล้วมาออกอินวอยตอนเนี้ย ก็ระบบที่ที่ออกแบบกันมาเนี่ยผมว่าจะมีประโยชน์มากแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหน่วยงานภาครัฐ เองเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานที่ใช้กระดาษ เป็นหลักในการจะวางบิลจะอะไรเนี่ยเอกสารประกอบเยอะแยะมากเลย ถ้าถ้าเราเอาระบบนี้มาแทนเนี่ยแล้วมีแนวโน้มว่าจะมี จะขยายผลไปถึงให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้าสู่ระบบนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
เอออันนี้ผมคิดว่าพี่ยศถ้าจะคุยกับทางกรุงไทยก็น่าจะเป็นโมเดลนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เอ่อต้องต้องอย่างนี้นะครับ ตอนที่เราทำเรื่อง PromptBid นะครับ ทุกคนพอเข้าใจเรื่อง PromptBid นะครับ PromptBid เนี่ยก็คือคอนเซปต์ที่เรียกว่า Electronic Invoice Presentment and Payment นะครับ PromptBid ตอนนี้ทางกรุงไทยเนี่ยกำลังทำให้กับทางภาครัฐครับ ก็เริ่มจากกรมบัญชีกลาง เพราะฉะนั้นโดยในการในการจ่ายเงินนะครับ การ present invoice เพื่อ payment เนี่ยในอนาคตอันใกล้ผมคิดว่าภายในอีกไม่กี่เดือนเนี่ยคงเห็นภาพ ตอนนี้กำลังทำ prototype กันอยู่ทำ sandbox กันอยู่นะครับ ก็คง launch อ่าเป็นเป็นตามแต่ละภาคธุรกิจหน่วยงานของราชการนะครับ ไม่ใช่ทีเดียวหมดนะครับ ตรงเป็นธุรกิจหน่วยงานราชการบางงานที่ที่เข้ามาประกอบทำอยู่ครับ ก็ก็จะเห็นภาพอะครับ อันนั้นน่ะจะอยู่ในหน่วยของอยู่ในการทำง่ายๆ อย่างเช่นถ้าซื้อ service ซื้อการให้บริการทำสัญญา เวลา present invoice แล้วก็การทำ payment ก็จะผ่านทาง PromptBid คราวนี้ถ้าเกิดเราต่อต่อเนื่องไปนะครับ ถ้าภาครัฐเนี่ยซื้ออุปกรณ์ที่เป็นของที่ต้องส่งนะครับ แอล เอ็กซ์ พี ก็จะเป็นตัวประกอบในการที่จะมา reconfirm ว่าของส่งไปเป็นจำนวนเท่าไหร่ เพื่อไปจ่ายให้ถูกต้องครับ ผมคิดว่าภายใน ถ้าผมไม่ optimistic เกินไปนะครับ ภายใน กลางปีนี้คงจะเห็นภาคราชการมีโปรเจกต์ออกมาชัดเจนครับ ตอนนี้ภาคเอกชน สี่ห้า รายกำลังทำอยู่ในเรื่อง PromptBid ครับ เราก็ต้องรีบทำถ้าถ้าตาม flow ที่คุณต่อเขาเคย present เนี่ย ผมประมาณการการพัฒนาเนี่ยอาจจะอยู่ในร่วม แปด เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับ เทียบกับ PromptBid เนี่ย ตรงนี้อาจจะง่ายลงหน่อย ก็เอามาต่อเชื่อมได้ เพราะฉะนั้นภายในปีนี้น่าจะเห็นผลจากโลจิสติกเข้า PromptBid ครับ
เอ่อเอ่อพี่ยศกับคุณพิระครับผมว่าอันหนึ่งที่เราน่าจะทำนะฮะก็คือว่า เอ่อพอเราจะเอาเอา collaborate เรื่องนี้ครับผมคิดว่า ผมมีมีเรียนกับทีมท่านจุลพันธ์ไปนะครับผมว่าถ้าทาง เอ่อกระทรวงการคลังเนี่ยผลักดันเรื่องนี้ให้มันให้มันเป็นเป็น supply chain model ว่าภาครัฐเนี่ยจะซื้ออีกอันที่สำคัญก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกหรือว่าผู้คนขายของให้เข้าภาครัฐนะครับ บางบางหน่วยงานเนี่ยเทอมยาวมากอย่างโรงพยาบาลเนี่ยครับมันก็จะเป็นอะไรที่มาช่วยเรื่อง
ครับ
cash flow ให้กับผู้ประกอบการเนี่ยได้ได้ค่อนข้างเยอะเพราะยังไงรัฐจ่ายเพียงแต่จ่ายช้าก็ก็แบงก์ก็ช่วยช่วยเรื่องของเรื่อง cash flow หน่อยผมว่าถ้าทำได้ก็น่าจะดีมากครับอันนี้ก็เป็น เป็นกระบวนการหนึ่งที่ผมคิดว่าแน่นอน ทางการเมืองเขาคงจะอยากจะช่วยให้กับบริษัทขนาดเล็กเนี่ยได้ผมก็เลยคิดว่าอย่างเงี้ยเรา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 ถ้าเราทำเป็นโครงการมันมันคงมีสองเรื่องเทคนิคกับเรื่องของ policy แล้วกันครับอันนี้ผมก็อยากเดี๋ยวถ้าเราทำเป็นเรื่องเป็นราวก็อยากจะชวนกัน ไปนำเสนอท่านรัฐมนตรีได้ด้วยครับ ก็ยังไงชวนคุณพิระเข้าจอยโครงการนะครับตอนที่เราขึ้นนะครับครับผมนะฮะ
ครับยินดีครับพี่ ครับ
มีผมมีเอ่อเอ่อคนที่ผมเชิญมาอีกคนหนึ่งที่อยากจะให้ข้อมูลคุณสมศักดิ์จากอิตาลีเซียใช่ไหมครับ คุณสมศักดิ์ใช่คุณตีจากอิตาลีเซียหรือเปล่าครับ
ครับใช่ครับใช่ครับคุณต่อครับ
อ๋ออ๋อคุณคุณคุณสมศักดิ์เป็น Logistics Head ของทาง เอ่ออิตาลีเซียนะครับเอ่อใช้ อี อาร์ พี ผมคราวนี้ pain ตัวเนี้ยเอ่อผมคิดว่ามันเป็น pain ในในในเชิงของผู้ขายสินค้าแล้วกันครับอยากให้คุณตีช่วย ช่วยช่วย inform ให้ฟังว่ามันมี pain ยังไงบ้างและคิดว่าไอโครงการนี้มันจะช่วยช่วยเราได้มากน้อยขนาดไหนครับ
คือตั้งแต่ฟังคุณต่อ present นะครับก็ ดีดีดีใจมากเลยครับที่ที่จะมีแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่ หลายๆคนอธิบายหรือพูดบอกนะครับว่า pain point ของของการขนส่งณปัจจุบันก็คือว่าเออเราต้องไป เก็บพวก invoice นะครับกลับมาจัดชุดแล้วก็ไปวางบิล นะครับซึ่งเอ่อบางครั้งมันก็มีสูญหายนะครับ ไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เสียเวลานะครับใช้แรงงานคนค่อนข้างเยอะนะครับถ้าสมมติว่ามีระบบนี้นะครับ ในอนาคตคิดว่าในส่วนของภาคธุรกิจเองก็ก็น่าจะลดค่าใช้จ่าย นะครับในเรื่องในเรื่องของเรื่องของการจัดชุดวางบิลต่างๆเหล่านี้ลงไปได้พอสมควรเลย นะครับ ส่วนในเรื่องของของการ ตัว อี พี โอ ดี นะครับซึ่งปัจจุบันของทางผมยังไม่ได้ใช้นะครับก็ถ้าสมมุติว่า ได้ใช้จริงๆก็ก็คิดว่าน่าจะช่วยในเรื่องของ การ confirm นะครับเพราะว่าณปัจจุบันก็คือว่าเวลาที่ที่เราขนส่งไปหาลูกค้าเราต้องกลับมา key key in เข้าไปนะครับ ว่าเราจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการยืนยัน ส่งต่อให้กับทางแผนกการเงินนะครับ แต่ถ้ามีระบบ อี พี โอ ดี ตัวนี้ก็ก็น่าจะช่วยลด ในเรื่องของค่าใช้จ่ายจุดนี้ลงไป นะครับ ก็ สนับสนุนเต็มที่ครับ
คือคือผมคิดว่า ต้องเอาคนที่มี real pain มา แล้วก็ความยากอย่างที่เมื่อกี้ถ้าเราคุยผมขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับ มันมีสองปัญหาครับ ปัญหาเชิงเทคนิคกับปัญหาเชิงผมใช้คำว่า เชิงการสร้าง journey ให้เกิดนะครับ ผมยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยครับ ถ้า พร้อมเพย์เนี่ยไม่มีคนละครึ่งนะแม่ค้ากล้วยแขกก็ไม่เอากระดาษแปะหน้าร้านนะครับ มันต้องมี drive ตัวหนึ่งที่มันจะต้องทำให้ change คราวนี้ไอ้ drive ตัวเนี้ยความยากมันคือ ตอนนี้เราอยู่ในในโมเดล supply chain ที่มันมีผู้เล่นอยู่เยอะมาก ทั้งคนขายสิแต่เนี้ยคนซื้อบอกว่าฉันไม่เอาด้วยก็ไม่ได้ ซึ่งอันนึงที่ผมคุยกับอาจารย์กบก็เป็นเป็น classic case คือเราทำแบบนี้คนมันจะเข้าระบบ invoice เข้าเข้าระบบภาษีไหมนะฮะก็ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า มันมีหลายมิติครับ ก็อยากจะชวนทุกท่านว่าโอเคถ้า concept ใช้ได้แล้วเราอาจจะต้องมา สร้างเรียกว่าโมเมนตัมที่ทำให้ทั้งภาค ทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะภาครัฐ แล้วก็โดยเฉพาะภาค policy เห็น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 ด้วยเห็นด้วยกับโครงการนี้เพราะจริง ๆ แล้วโครงการนี้มันคือลด cost ของประเทศครับในเรื่องของการทำ document process นะนะ ในในของโลจิสติกนะครับนี่อย่างที่พี่ยศพูดแล้วก็คือว่าแบงก์ชาติเขาก็มองในเชิงของ payment กับ invoice ไปแล้วครับ แต่โลจิสติกเนี่ยเอ่อ ไอคนที่จะตั้งหลักเขียนนี่ก็ยากแล้วนะ แต่คนที่จะเข้าใจแล้วจะ release pain ได้นี่ผมว่ายากกว่าเยอะครับนะฮะ ไม่ทราบท่านอื่นมีใครจะอยากจะสอบถามหรืออยากจะคอมเมนต์อะไรไหมครับพอดีผมอาจจะไม่ไม่ไม่รู้จักกับทุกท่านครับ เชิญครับ ดรเจี๊ยบครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะพี่ต่อค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์กับท่านผู้ที่เข้าร่วมฟังทุกท่านนะคะ มาจอยช่วงกลางๆแล้วอะค่ะ ทีนี้ระหว่างที่รับฟังไปด้วยอะเนาะ รับทราบถึง pain point ทั้งวิกฤตแล้วก็โอกาสแล้วก็ความท้าทายอะนะคะ ทีนี้อยากคือใจร้อนเนาะวัยรุ่นใจร้อนอยากอยากทราบค่ะว่าถ้ามันครบ loop แล้วเนี่ยโอกาสที่จะ kick off อะค่ะมันใช้เวลานานไหมคะพี่ต่อหรือว่ามันต้องมีsandbox ก่อนนะคะ ค่ะ
เออผมผมเข้าใจว่าเอ่อถ้ามันต้องมี trigger point อย่างที่ผมบอกนะครับ ต้องมีทำยังไงให้แม่ค้าขายกล้วยแขกแปะ
ค่ะ
คิว อาร์ ครับอ่ะอันเนี้ยซึ่งผมคิดว่า
อืม ค่ะ
เอ่อคงสองสามเรื่องนะครับเอ่อพี่ยศกรุณาเรื่องของแบงก์กับทางธนาคารละนะครับเอ่ออีกขาหนึ่งก็คือว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของเอ่อภาครัฐนะครับ ซึ่งผมก็อยากเอ่อกำลังเราในสมาพันธ์โลจิสติกเราก็อยากไปคุยกับท่านอธิบดีกรมสรรพากรนะครับ เราอยากได้แฮนดิแคปเรื่องภาษี หมายถึงว่าถ้าเขาโปรเจกต์เนี้ยมันมีอะไรช่วยผลักดันนะครับนะฮะ ผมว่ามันจะช่วยให้กระบวนการการที่เราจะไปคุยกับทุกท่านนะครับ แล้วก็ funding ด้วยนะครับ คุยกับอาจารย์เอื้องนะครับอ่าเนี่ยพอดีพอลิงก์มาปุ๊บผมเลยต้องเอ่อเอ่อ reference ว่าเราก็อยากได้ budgeting จากเอ่อจากทางภาครัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบพข คุยกับทางอาจารย์เจี๊ยบไว้ว่า เดี๋ยวเราอยากไปคุยกับทางขนส่งทางบก ซึ่งเขาน่าจะมีเงินสนับสนุนให้กับจากสสวนะครับ ให้ช่วยผู้ประกอบการในการทำ digital transform นะครับ ผมคิดว่าถ้าภาพมันชัดเจนแล้วทางกรมสรรพากร เดินด้วยนะครับ เราก็อาจจะต้องมาตั้งหลักทำเป็นเป็นโปรเจกต์ขึ้นมานะครับช่วงนั้นก็อาจจะต้องต้อง set up ขึ้นมาเป็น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 โครงการแล้วก็อาจจะต้องพัฒนาครับ ถ้าถามผมนะครับ เทอมในการพัฒนาก็อยู่ราวๆแปดถึงสิบสองเดือนนะครับนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า base เราเราเราพอจะมีอยู่แล้วนะครับนะฮะเราก็น่าจะทำได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์เอื้อง
มีอาจารย์วรยามาด้วยนะคะ อาจารย์วัชรพลก็มีแอบมาด้วยนะคะเผื่อมีความเห็น
อาจารย์เอื้องอาจารย์ ฮะอ๋อครับผมครับเชิญครับอาจารย์วัชรพลอยู่
ค่ะแต่น่าจะ
ครับผมครับเชิญเลยครับครับผมครับขออนุญาตเอ่อ
<laughs>
present ไปในตัวเลยครับ <laughs> ว่าโครงการที่จะเดินอย่างแบบนี้ครับเชิญครับ
ต่อครับ ผมจะลองจะลองช่วยตะกี้อาจารย์ ท่านอาจารย์ถามว่าระยะเวลาเป็นยังไงลอง ผมจะลอง วาดเป็นไทม์ไลน์กว้างๆให้ไหมครับ
ครับผมครับ
เป็นไงครับผมผมว่าในช่วงนี้ก็เดือนมกราคมนะครับผมว่ามกผมหวังว่ามกรากุมภาเนี่ยทางคุณต่อก็ตอนนี้คุณต่อมาคุยกับทางแบงก์ชาติทางสมาคมธนาคารไทยนะครับก็เดี๋ยวคงต้องคุยกับเอ่อ stakeholder อื่นๆเช่นสรรพากรเพราะก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันในการที่จะให้สิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มเติมนะครับ เอ็ดด้าก็มีการเข้ามาช่วยในเรื่องของการสร้าง standard แล้วผมคิดว่าภายในช่วงสองเดือนข้างหน้าเนี่ยคงจะได้เอ่อเรียกว่า เอ่อได้ stakeholder buy in นะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยนอกจาก stakeholder buy in เนี่ยก็สามารถที่จะเอ่อ in parallel เนี่ย design เอ่อองค์ detail กันลงไปนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้าน่าจะได้ภาพตรงนี้นะครับแล้วควรจะทำ sandbox อะครับยังไงก็ตามเอ่อการทำ sandbox เนี่ยเป็นตัวที่ exercise จากที่เราทำกับแบงก์ชาตินะครับในเรื่อง payment ต่างๆเนี่ยการทำ sandbox มันเป็นตัวที่ขจัดไอ้ปัญหาต่างๆให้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 หมดสิ้นไปได้เยอะครับเอ่อแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำอะไรให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาทาง LXP อันนี้ผมไม่กล้าประเมินต้องเป็นคุณต่อประเมินว่าเป็นอะไรนะครับเสร็จแล้วก็ต้องมีมาตรฐานในการเชื่อมโยงมาทาง PromptBit อ่าทาง PromptBit ซึ่ง PromptBit ก็คงต้องมีการเรียกว่า release ของหนึ่งเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า หรือเวอร์ชันสอง ของ PromptBit ที่จะมีการเปิดให้เชื่อมโยงกับทาง LXP นะครับนั่นจะได้ complete loop เมื่อมีการเชื่อมโยงแล้วเนี่ยสามารถจะ flow ลงไปจ่าย payment ได้ นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาในการพัฒนาแล้วก็ testing กันอีกสักอย่างที่ผมบอก หกถึงแปด เดือนนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ้นปีก็น่าที่จะถ้าเรามีเอ่อ journey ของลูกค้าที่สนใจจะเข้ามาทำกันอยู่นะครับ ทางด้านโลจิสติก buyer seller ครบถ้วนเนี่ย ก็น่าจะเห็นภาพในการที่ทำในช่วงสิ้นปีนี้ได้ครับ เป็นแผน นะครับ
ขอบคุณพี่ยศมากเลยครับ โอ้โหช่วยผมเอ่อวางวางไทม์ไลน์ก็ก็ผมเชื่อว่าเอ่อ ผมคิดว่าถ้าถ้าโมเมนตัมมันใช่ครับ ถ้ามันมี stakeholder เนี่ย เรื่องเทคโนโลยีเนี่ย ผมว่าเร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 ียกว่า เอ่อสามารถที่จะ scope ได้ แต่อย่างที่พี่ยศพูดนะครับ มันมีหลาย stakeholder ที่อาจจะต้องทำให้มัน buy in ทั้งหมดก่อนนะครับนะฮะ ครับผมเชิญอาจารย์เอื้องครับเชิญอาจารย์เอื้องครับครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวรยาเนื่องมชานะคะจากอ่าพบขนะคะหรืออ่าหน่วยหน่วยเป็นหน่วยบริหารทุนนะคะในการสนับสนุนการแข่งขันของประเทศนะคะหรือเรียกชื่อหนึ่งว่า พี เอ็ม ยู ซี นะคะจริงๆหลายท่านอาจจะคุ้นเคยมาบ้างแล้วนะคะก็จริงๆในฝั่งของพบขเองจริงๆเรามีความยินดีอย่างยิ่งแล้วก็จริงๆต้องต้องเรียนแจ้งว่าทางทางพี่ต่อหรือพี่รัชนีเองก็มีการเหมือนหารือกันมาอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลกันมาอยู่เรื่อยๆซึ่งเราก็เห็นค่อนข้างว่าโครงการดังกล่าวนี้มี Impact ค่อนข้างมากแล้วก็สนับสนุนไม่ใช่แค่เหมือนเป็นแค่รายรายที่เป็นระดับมาไมไมโครแต่มันเป็นภาพใหญ่ระดับ macro ซึ่งมันสามารถแก้ปัญหาในในเชิงของภาพรวมของประเทศได้ถ้ามันเกิดความสำเร็จจริงนะคะเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้ามันมีความชัดเจนหรือว่ามี partner ที่ที่เหมือนอ่าเกิดเกิดความเป็นไปได้หรือตามไทม์ไลน์ที่แจ้งมาเมื่อกี้นะคะทางเราเองก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะเหมือนอ่าร่วมในการพัฒนาร่วมกันแล้วก็อาจจะมีโอกาสในการพัฒนาหรือว่าในการอ่าในการสนับสนุนทุนต่อไปค่ะค่ะ
ครับผมผมเข้าใจว่าเวลาจะค่อนข้างกระชับอาจารย์อาจารย์กบเชิญต่อเลยครับ ผมขออนุญาตเอ่อของผมแค่นี้ครับอาจารย์กบจะไม่ทราบจะช่วย conduct ต่อยังไงได้ครับครับผมครับ
ค่ะ ค่ะก็ในในภาพรวมอย่างที่เห็นก็เอ่อเท่าที่ฟังที่คุยกับพี่ต่อว่าวันเนี้ยในในโปรเจกต์ของพี่ต่อเนี่ยถ้าจะไปต่อได้อะด้วยความคิดเห็นของของ stakeholder ทั้งหมดอะเนาะเท่าที่อาจารย์กบฟังอ่ะฝ่ายสนับสนุนตอนเนี้ยคือมองว่าเอ่อตัวแพลตฟอร์มตัวเนี้ยมีประโยชน์มากๆถ้าถ้าเรา implement ได้จริงค่ะ แต่ทีนี้ก็อย่างที่บอกเนาะเมื่อเมื่อเมื่อคืนอาจารย์กบก็ถามในส่วนของเรื่องสรรพากร <laughs> ที่ที่เอ่อพี่ต่ออาจจะต้องจะต้องดึงมาแล้วก็ เอ่ออย่างที่บอกว่า ถ้าแพลตฟอร์มมาแล้วเนี่ยผู้ใช้รู้สึกไม่ปลอดภัยหรือไม่สะดวกเนี่ยมันมันจะยากที่สุดไม่ว่าเราจะทำมาดีแค่ไหนอะค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยจะฝากพี่ต่อเรื่องนี้เรื่องเรื่องสำคัญนะคะเออเราเราจะดึงยังไงแล้วก็นำเรื่องนี้ให้สรรพากรเห็นด้วยแล้วก็เพิ่มสิทธิประโยชน์ต่างๆอันนี้ในมุมที่เราคุยกันสามข้อเนาะที่ เอ่อผู้ให้บริการโลจิสติกส์ซึ่งต้องต้องเรียกว่าเป็นเป็นคนคนสำคัญคนหนึ่งที่จะมาใช้แล้วก็มาเชื่อมโยงแพลตฟอร์มตั้งแต่ผู้ ผู้ซื้อกับผู้ขายผู้ขายกับผู้ซื้อเนี่ยค่ะคนตรงกลางถ้าเห็นด้วยว่าอันเนี้ยมีประโยชน์แล้วก็เข้าไปใช้โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยที่อาจารย์กบบอกพี่ต่อไปว่าเอออาจารย์กบได้ได้เคยทำวิจัยแล้วก็รู้ในใน nature ของธุรกิจขนส่งรายย่อยแล้วก็ ในใน ในวันนี้ก็มีคุณชุมพลมาด้วยซึ่งเมื่อก่อนท่านก็เป็นอดีตนายกสมาคมขนส่งและโลจิสติกส์ไทยนะคะเราก็รู้ว่า nature ของธุรกิจรายย่อยเนี่ย การใช้ระบบ ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะจะยากแล้วบางครั้งเนี่ยเขา willing ที่จะจะใช้ manual ด้วยเหตุผลบางอย่างของเขานะคะแต่ว่าว่าถ้าโปรเจกต์นี้ตอบโจทย์ของเขาได้ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ในเรื่องของความสะดวกแล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็การสนับสนุนต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะจะปลดล็อกได้แล้วก็อาจารย์กบมั่นใจว่าส่วน support ของพี่ต่อตอนนี้มีมีครบแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ภาคทุนสนับสนุนค่ะก็เหลือแค่ว่าเราจะไปทำสำรวจ survey กันยังไงในธุรกิจรายย่อยอะค่ะว่าตรงนี้เนี่ยเขาเห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็ตอบโจทย์เขาได้อาจารย์กบก็ก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะพี่ต่อ
ครับผมขอบคุณมากครับ ไม่ทราบท่านอื่นมีท่านไหนจะอยากจะถามหรือมีคอมเมนต์ไหมครับเอ่อผมว่าเวลาเราถึงทุ่มใช่ไหมครับ อันนี้น่าจะเวลาน่าจะใกล้เคียงแล้วใช่ไหมครับครับผม
ค่ะ ก็ ในใน ในกลุ่มมีอะไรจะแลกเปลี่ยนหรือจะสอบถามทางพี่ต่ออีกไหมคะ ไหมคะ หรือทักมาในแชทได้นะคะตอนนี้ เวลาหนึ่งทุ่มค่ะก็กำลังดีค่ะพี่ต่อ
ครับผม
ค่ะ
ท่านอาจารย์คะพี่ต่อคะขออนุญาตสอบถามค่ะ ทีนี้ที่ที่เคยตามกันมาตั้งแต่ต้นเนาะมันเริ่มต้นจากว่าไซส์ S ไซส์ M ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นแพลตฟอร์มใหญ่มันเป็น macro จากไมโครกลายเป็น macro แล้วเนี่ยนั่นหมายถึงว่ามันจะไม่มี มันก็คือจะได้ทุกๆไซส์เลยใช่ไหมคะผู้ประกอบการขนส่งอะค่ะ
อ่าอาจารย์อาจารย์เจี๊ยบพูดอย่างนี้ผมอยากจะให้เห็นภาพนี้ครับ tier มันจะมี
ค่ะ
tier ผู้ซื้อคนตัวใหญ่ ผู้ขายคนตัวใหญ่ ผู้ซื้อคนตัวเล็ก นะฮะผู้ขายคนตัวเล็กนะครับ ผมยกตัวอย่างเรามีโลตัสนะมีเซเว่นแต่จะมี small เอส เอ็ม อี ที่ขายของให้กับโลตัสบิ๊กซีเซเว่นนะครับ อันเนี้ยก็เป็นผู้ประกอบการรายเล็กที่เราอาจจะต้องไปช่วย
อ่า ค่ะ
subsidize เขาในแง่ของเรื่องภาษีทั้งในแง่ของหา budgeting มาช่วยทำ digital transform นะครับนะแต่มันจะต้อง เอ พี ไอ ไปต่อกับ Lotus Big C อีกขาหนึ่งก็คือสหพัฒน์ Unilever นะครับผู้ซื้อก็อาจจะเป็นหยี่ปั๊วรายเล็กนะอาจจะแบบว่าไม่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  digital transform แหละฉะนั้นอ่ะ อันนี้คือคนซื้อคนขาย ขนส่งก็เหมือนกันครับใช่ไหมฮะขนส่งเราก็จะมีตั้งแต่ที่ฮะคุณพีระมาขอรีบไปแล้วนะฮะนะผู้ผู้ขนส่งรายใหญ่รายกลางรายเล็กนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อกี้ที่อาจารย์อาจารย์เจี๊ยบถามเนี่ยดรเจี๊ยบถามเนี่ยนะครับก็คือว่าเราคงต้องไปช่วยทำยังไงให้คนตัวเล็กเนี่ยฮะ ซึ่งมันเป็นนับจำนวนเนี่ยมันคือจำนวนเยอะนะครับแต่ถ้านับ transaction เนี่ยเขาคงสู้คนตัวใหญ่ไม่ได้แต่ถ้าคนตัวตัวเล็กเข้าจอยนะครับแล้วก็ถ้าเราสร้างให้มันเป็น infra แล้วก็สนับสนุนจากภาครัฐว่าเช่นยกตัวอย่างเช่นภาครัฐนะฮะอย่างที่พี่ยศพูดถ้าเราไปคุยแล้วก็คือว่าเอ๊ะถ้า ภาครัฐถ้าจะซื้อของมันจะต้องแบบนี้นะเราจะไม่รับกระดาษมามาส่งมอบของอย่างเงี้ยคือถ้าทำได้มันก็จะเป็นตัว drive ให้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 มันเกิดฉะนั้น มันสองขาครับขาหนึ่งคือคนตัวใหญ่เนี่ยต้อง เอ พี ไอ ต่อเขาคนตัวเล็กเนี่ยเราจะต้องมี มีเว็บหรือมี digital mobile platform ให้เขาใช้นะครับเพราะคนตัวเล็กมากๆอาจจะบอกว่าผมไม่มี อี อาร์ พี ไม่ต้องมา เอ พี ไอ เลยกับผมนะครับนะฮะก็อาจจะต้องเป็นเป็น mobile base ง่ายๆนะครับนะแล้วผมคิดว่าถ้าเขาคิดว่าเขามีประโยชน์นะครับไอไอ ไอดิจิตอลไอไอเอ่อเรียกไงฮะ apply เอาไปใช้เนี่ยผมว่าไม่ไม่ได้เป็นปัญหานะครับเพียงแต่ว่าถ้าเขามีกลัวสรรพากรหรือเอ่อเขาได้เงินเร็วขึ้นเขาทำงานน้อยลงเนี่ยผมว่าไม่ไม่ได้ยากใน
อืม อือฮึสะดวกขึ้นอืมค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
การตรงนี้ ครับผม
ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ พี่พี่ต่อบอกว่าเออจะใช้เวลาประมาณ เอ่อเท่าไหร่นะครับแปดเดือนถึงถึงหนึ่งปีในการพัฒนาแพลตฟอร์มตัวนี้ให้พร้อมใช้อะค่ะ
ครับถ้าในแง่ของทีมถ้าจะพัฒนาจริงผมก็คิดว่าพี่ยศคุณให้ความนั่นถูกแล้วล่ะครับผมจะพัฒนา sandbox ก็อยู่ราวๆประมาณแปดเดือนราวๆเนี่ยแปดเดือนถึงสิบสองเดือนนะครับในแง่การพัฒนา sandbox แต่พอจะสเกลจริงเนี่ยมันก็อาจจะต้องมา tuning อีกอีกระยะหนึ่งนะครับนะฮะ
อืม ค่ะ
ผมผมผมขอเสริมนิดนึงครับ ผมคิดว่าเวลาพัฒนาเนี่ยนะครับ ในปีเนี้ยสิ่งที่ผมคิดว่าจะ ทางคุณต่อทำได้ดีที่สุดเนี่ย ก็คงจะเป็นลักษณะ Sandbox ที่ complete นะครับ แล้วก็มีคนมาชับมาทดทดสอบในการใช้นะครับ แล้วก็ช่วงปลายปีอาจจะเป็นประมาณ คิว สาม คิว สี่ ปีเนี้ย ทางคุณต่อก็คงต้องหา Architect ที่จะเดี๋ยวทางทางแบงค์ทางแบงก์อาจจะส่งคนไปช่วยด้วยนะครับ ถ้าต้องการในการที่จะดีไซน์ ถ้าแพลตฟอร์มที่ต้องขยายแต่ volume ที่สูงขึ้น เพราะมันมี volume สองส่วนครับ volume ที่หนึ่งคือ speed นะครับ อีก volume หนึ่งคือ volume ในด้านของ scale ของ Data เพราะว่ามี Data ต้องเก็บรักษากันยังไง อย่างของข้อมูลของทางแบงก์เนี่ย การเก็บรักษาข้อมูลต้อง สิบ ปี มันก็จะมี tier ของ Data Data ที่ต้องเก็บไว้ครับ ในหลายรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นการดีไซน์การจะเอามาใช้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องจำเป็น ที่ต้องดีไซน์ดีครับงั้นดีไซน์โครงสร้าง LXP นี่ไม่ง่ายนะครับ ต้องอาศัยคนที่มี architect ขั้นสูงมามาช่วยดูแลกัน และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือ security ด้วยครับ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ผมผมคิดว่าเราต้อง aim ว่า ภายในปีนี้ มีแพลตฟอร์มให้ทำงานทำ sandbox แล้วก็มีโคมีไอเดียที่จะพัฒนาขยายต่อไปในอนาคตเนี่ย ผมว่าแค่นี้ก็เป็น big achievement ในในหนึ่งปีครับ
ครับ มีคนถามว่าจะติดตามทางไหน ผมคิดว่าเราคงมี episode สามนะครับ นี่เป็น episode สองที่ผมมาคุยให้ฟังเรื่องนี้ครับ แต่เดี๋ยวถ้าอีกสักเดือนสองเดือน ถ้าอย่างที่ท่านพิยศท่านแนะนำแล้วก็คือว่าถ้าเรามีอะไรที่เป็นรูปธรรมก็อาจจะมารบกวนทาง ศรีปทุมช่วยเป็นหนึ่งในคนที่จะกระจายข้อมูลออกไปนะครับครับผมนะฮะ
ค่ะได้ได้ค่ะยินดีค่ะพี่ต่อค่ะ เดี๋ยวรอ อี พี สามจากพี่ต่อเลยค่ะ <coughs> ค่ะ สำหรับวันนี้ไม่แน่ใจว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะพี่ต่อตอบทาง
ครับผม
ทางช่องแชทเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ การติดตามโอเคค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะค่ะถ้าไม่มีคำถามใดๆแล้วค่ะ
ครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่ที่ให้ให้ให้ข้อมูลนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับครับผมครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆขอบคุณพี่ต่อค่ะ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะพบกับดรวิทยาในสัปดาห์หน้านะคะ
อ๋อ <laughs> back to
ค่
ครับผมค
basic นะ
ะ
รับ
คะอาจารย์
ขอบคุณค่
ค่ะ
ส่งลิงก์มานะครับเดี๋ยวเข้าไปจอยด้วยครับครับผมครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ